สวัสดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องสามหอมเซงตุงนะคะ วันนี้น้องสามหอมก็จะไปนาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกับแม่นะคะ เราจะไปปลูกถั่วน้อยนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไปแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ นะคะ น้องสามหอมก็มากับแม่นะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่โถน้อยนะคะ ภาษา ภาษาเชียงตุงจะเรียกว่าโถน้อยนะคะ ภาษาไทยก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะใส่กันเลยนะคะ นี่นะคะ มันก็เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ใส่สักห้านะคะ ห้าเม็ดนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ แม่ก็จะ ขดเป็นแบบนี้เราก็จะใส่ไปนะคะ นะคะ วันนี้เราก็มากับแม่สองคนนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ จะไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาทำอีกนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปบ้านนะคะ จะไปกินข้าวก่อนนะคะ นะคะ ตอนนี้น้องสาวหอมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ น้องสาวหอมเขาก็ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะไปทำอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แดดก็ยังร้อนอยู่เลยนะคะ ตอนนี้น้องจ๋ามหอมก็มากับแม่อีกแล้วนะคะ นี่ เราก็มาทำต่อนะคะ เมื่อกี้เราไปกินข้าวนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็สำหรับวันนี้น้องจ๋ามหอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องจ๋ามหอมนะคะ วันนี้น้องจ๋ามหอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ